วันหนึ่งความฝันอันแสนหวานของดีแลนก็ต้องกลายเป็นฝันร้ายขึ้นมาทันที ภรรยาของเขาไคลี่ต้องออกจากรังแล้วล่ะ คุณแม่นกต้องบินออกไปข้างนอกเพื่อทำงาน ส่วนคุณพ่อนกก็ต้องอยู่ที่บ้าน เลี้ยงดูลูกๆนกของพวกเขา เจ้าตัวน้อยสองตัวนี้แหละ นั่นก็คือพี่ใหญ่อย่างนิก และน้องสาวตัวเล็กอย่างลอรี่ เด็กสองคนนี้ก็ไม่ได้ดื้อสักเท่าไหร่หรอก ไคลี่สามารถดูแลพวกเขาได้อย่างไม่มีปัญหาเลย แต่ดีแลนไม่ได้เก่งขนาดนั้น เขาเป็นคุณพ่อขี้เศร้า และเขาก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะแต่งตัวแบบไหนให้ลูกๆของเขาดี ก็เขาไม่รู้ว่าจะเตรียมตัวให้ลูกๆไปโรงเรียนยังไงนี่นา สงสัยลูกๆจะหนีเที่ยวแล้วล่ะ ถ้าดีแลนเขาจะยังไปหลับต่อน่ะ และเมื่อเขาคิดขึ้นได้ว่าไคลี่ไม่อยู่ เขาก็ตื่นทันทีเลย ลืมเรื่องการนอนไปได้เลย คุณก็สามารถช่วยเขาได้นะ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วย เมื่อก่อนดีแลนเขาไม่ค่อยได้สนใจลูกๆของเขาสักเท่าไหร่หรอก แต่ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกแล้ว ลอรี่เข้ามารบกวนการดูฟุตบอลของเขา มันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยล่ะ แม้กระทั่งตอนที่นิกเกิด ดีแลนเขายังดูทีวีอยู่เลย แต่เขาทำเป็นไม่สนใจลูกของเขาไม่ได้หรอก สุดท้ายดีแลนเขาก็รู้วิธีการที่จะทำสองอย่างพร้อมกัน ดีแลนตกใจมากเมื่อรู้ว่าเด็กๆต้องการการดูแลมากแค่ไหน พวกเขาต้องการการดูแลเป็นอย่างดีเลยล่ะ เขากลัวจนเขาอยากจะวิ่งหนีไปเลย เขาแกล้งทำเป็นยุ่งอยู่ตลอดเวลา นั่นคงจะทำให้ลอรี่เสียใจมากเลยล่ะ โชคดีที่เขายังมีพี่ชายของเขาอยู่ด้วย นิกไม่ได้ต้องการให้พ่อของเขาสนใจเขาสักเท่าไหร่หรอก เขาอยากให้แคโรไลน์สนใจเขามากกว่าน่ะ เธอเรียนวิชาเคมีห้องเดียวกับเขา แต่ตอนที่เขาเห็นว่าลอรี่เสียใจมากแค่ไหน เขาก็คิดแผนที่จะเอาคืนพ่อของเขาได้แล้ว เขาก็แค่ต้องจับให้ได้ว่าพ่อของเขาโกหก แล้วดูเหมือนว่านั่นก็หมายถึง ถึงเวลาแกล้งเขาแล้วล่ะ เขาเอาโทรศัพท์ของพ่อไปเปลี่ยนกับช็อกโกแลต จากนั้นก็เริ่มแผนขั้นที่2ได้เลย ถ้าดีแลนเขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่จริงๆ เขาจะคุยกับใครนะ วิลลี่วองก้าหรอ ดูเหมือนเขาจะเป็นคนที่น่ารักมากเลย ถ้าดูจากแก้มของดีแลนนะ สงสัยว่ามันจะไม่ได้เป็นไปตามแผนสักเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยดีแลนก็สนใจลอรี่มากเลยนะ ลอรี่เป็นเด็กที่มีความสามารถมากเลย เธอเหมือนกับแม่ของเธอเลยล่ะ เธอเป็นคนที่ช่างสงสัยมาก และพร้อมจะลองสิ่งใหม่ๆเสมอ ตอนนี้เธออยากลองอบขนมดูแล้วล่ะ ดีแลนดีใจมากเลยที่ลูกสาวของเขาหางานอดิเรกทำได้แล้ว ถึงขนาดเขาร้องไห้ออกมาเลยนะ มันก็เป็นไปได้ด้วยดีจนกระทั่งไคลี่โทรมา เธอกำลังพักจากการทำงานของเธอ และตอนนี้เธอก็เป็นห่วงครอบครัวของเธอมากเลยล่ะ เธอเลยต้องการจะเช็คทุกอย่างดูสักหน่อย ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะ แต่ดูเหมือนว่าคุกกี้จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อย่างน้อยมันก็แค่คุกกี้เลยเนาะ มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของวัน ดีแลนเขาก็เลยเต็มที่กับเรื่องนี้มากเลย เขาอยากจะแน่ใจว่าลูกๆของเขาได้ล้างมือแล้ว แต่ดูเหมือนว่าลอรี่ไม่ค่อยชอบทำตามคำสั่งของเขาสักเท่าไหร่ ดีแลนเขารู้เรื่องนี้ดีมากเลยล่ะ ก็เลยต้องหาวิธีดูสักหน่อย ดีแลนเขาไม่ได้โชคร้ายตลอดหรอกนะ บางครั้งโชคก็เข้าข้างเขาเหมือนกัน แล้วดูเหมือนว่าครั้งนี้เขาจะโชคดี เขาเลยได้โอกาสแสนพิเศษ เพื่อจะได้ดูแลลูกน้อยทีละคน เขาก็แค่ต้องให้เด็กๆเห็น ตั๋วของดิสนีย์เวิลด์ ใครชนะการงัดข้อก็จะได้มันไป ดูเหมือนว่าจะไม่แฟร์ใช่ไหม ใช่ มันก็ไม่แฟร์อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าลอรี่ไม่เคยแพ้การแข่งขันงัดข้อกับใครเลย ลอรี่ก็เลยจะได้ไปทริปนี้ ดีแลนเขาตื่นเต้นมากเลยล่ะ ลอรี่เป็นเด็กที่สนใจเรื่องต่างๆรอบตัวอยู่เสมอ ตอนนี้เธออยากจะรู้ว่าแว่นตาของพ่อทำงานยังไง โชคดีที่ดีแลนรู้วิธีจัดการกับเธอ เขาก็เลยหลอกล่อเธอไว้ได้ ตอนนี้พวกเขาก็ปลอดภัยแล้วล่ะ ดีแลนคิดว่านี่คงจะเป็นเรื่องที่ง่ายกว่ามากเลย แต่เขาเข้าใจผิดซะแล้ว นิกเป็นคนที่ชอบอิสระ แต่บางครั้งเขาก็น่ารำคาญเหมือนกัน เขาสามารถหาของโปรดของเขาเจอเสมอ นั่นก็คือขนมไงล่ะ ตอนนี้แผนของดีแลนตกอยู่ในอันตรายแล้ว นิกเขาไม่เคยต้านทานกลิ่นของมันฝรั่งทอดแบบนี้ได้เลย เขาหามันเจอเสมอแหละ แต่ถ้าดีแลนอยากจะกินมัน เขาก็ต้องมีแผนสักหน่อย ไม่งั้นนิกต้องกินหมดแน่ๆ และดีแลนเขาก็ไม่ชอบแบ่งให้ใครด้วย ดีแลนส่งลอรี่ไปสนุกกับเพื่อนของเธอ แต่เขาไม่รู้เลยว่านิกกี้ก็มีเรื่องให้เขาต้องจัดการเยอะเหมือนกัน นิกไม่ยอมลุกจากเตียงของเขาเลยล่ะ เขาดูวิดีโอในโทรศัพท์เขาตลอดทั้งวันเลย แต่นี่มันไม่ดีสำหรับลูกนะ ดีแลนอยากจะให้นิกออกกำลังกายสักหน่อย แต่สงสัยมันจะไม่เกิดขึ้นหรอก ดีแลนเขารู้อยู่แล้วล่ะ ว่าจะจัดการกับเด็กๆพวกนี้ยังไง ยังไงสักวันหนึ่งโทรศัพท์มันก็ต้องแบตหมดอยู่แล้ว ดีแลนเขาใช้ปลั๊กทั้งหมดไปแล้วล่ะ เขาก็เลยบอกนิกว่าการที่จะชาร์จโทรศัพท์ของเขานั้น คงต้องใช้พลังจากจักรยานไฟฟ้านี้แล้วล่ะ เดี๋ยวเข้าใช้พลังงานของนายเร็ว ตอนแรกก็คิดว่าดีแลนเขาจะจัดการเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลยล่ะ แต่เขาก็ทำได้ดีเลยนะ แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไป มันยังมีปัญหาอีกมากมาย ตอนนี้นิกเขาไม่อยากจะทำความสะอาดห้องของเขา ดีแลนเขารู้แล้วเลยว่าทำไม ก็เพราะมันไม่มีแรงจูงใจไงเล่า และอะไรมันจะจูงใจไปได้ดีกว่า ค่าขนมแบบนี้ล่ะ หลังจากนั้น15 นาที ห้องของนิกก็สะอาดเรียบร้อย จริงๆแล้วดีแลนเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้เงินกับเขาหรอกนะ แต่สงสัยตอนนี้เขาจะไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ นิกชอบรองเท้าผ้าใบของเขามากเลย เขาไม่อยากจะถอดมันออกเลย จริงๆแล้วถ้าไม่มีใครอยู่ นิกก็ไม่ต้องถอดรองเท้าของเขาก็ได้นะ แต่ดูเหมือนว่าดีแลนเขาจะยังไม่หลับ เขากำลังดูข่าวอยู่น่ะ นิกก็เลยเดินใส่รองเท้าเข้าไปในห้องของเขาไม่ได้หรอก ดีแลนบอกให้เขาถอดรองเท้าของเขาออก แต่นิกก็มีความคิดสร้างสรรค์เหมือนกับพ่อของเขานั่นแหละ จะให้เขาถอดรองเท้าออกงั้นหรอ ไม่มีทาง งั้นนิกก็เลยใช้มือเดินรอบห้องแทนที่จะถอดรองเท้าออกน่ะ ลูกชายของดีแลนเขาเจ๋งสุดๆเลยนะ เหมือนแม่ของเขาเลยล่ะ แต่เขาได้ทักษะยิมนาสติกแบบนี้มาจากคุณย่าของเขาแหละ บางครั้งนิกก็ไม่ได้อยากให้พ่อของเขาสนใจเขาสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะตอนที่เขาอยู่กับแคโรไลน์ผู้หญิงในฝันของเขาน่ะ โอ้ ดูเหมือนว่าตอนนี้ดีแลนพยายามจะทำตัวเป็นพ่อที่ดีอยู่ เขาไม่เคยจัดการเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง ถ้าภรรยาของเขาอยู่ด้วย เขาก็คงจะรู้ไปแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ไคลี่เธอไม่อยู่ ดีแลนก็เลยต้องจัดการเอง เขากังวลว่านิกจะทำทุกอย่างพัง เขาก็เลยรีบเข้าไปช่วยเลยล่ะ แต่ดูเหมือนว่าแผนของเขาจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ ก็อัลบั้มรูปไงล่ะ แล้วดูเหมือนว่ารูปตอนเด็กของนิกจะดูเลยเถิดมากเกินไปสำหรับคู่รักคู่ใหม่คู่นี้ สงสัยแบบนี้นิกเขาคงจะไม่มีแฟน ไปจนถึงตอนที่เขาเข้าวิทยาลัยแล้วมั้ง ดูเหมือนว่าฝันร้ายของดีแลนใกล้จะจบลงแล้วล่ะ ไคลี่กลับบ้านมาช่วยเขาแล้ว แต่ถ้าพวกเขาไม่ช่วยกันทำความสะอาด พวกเขาต้องโดนไคลี่จัดการแน่นอน
What?
ดีแลนเขาโชคดีมากเลย ที่ไคลี่หากุญแจของเธอไม่เจอ พวกเขาก็เลยมีเวลาทำความสะอาดของพวกนี้ แต่ดูเหมือนว่านั่นไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลหรอกนะ พวกเขาลืมอะไรกันไปหรือเปล่าเนี่ย หรือลืมใครไปหรือเปล่า ดีแลน นี่นายลืมลอรี่เหรอ โอ๊ยตายแล้ว แบบนี้มีปัญหาแน่นอน การทำลูกหายมันไม่ได้เหมือนกับการทำถุงเท้าหายหรอกนะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เธอจะเป็นนักร้องวงร็อกไปแล้วล่ะ ลุคใหม่ของลอรี่ทำให้ไคลี่เป็นลมไปเลย อย่างน้อยลอรี่เธอก็สนุกอะนะ คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม คุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Trick